โครงสร้างหัวใจในสัตว์เลี้ยงจะมีลักษณะโครงสร้างใกล้เคียงกับของคนครับ ในสัตว์เลี้ยงเราพบโรคหัวใจได้เป็นประจำนะครับ โดยที่ในสุนัขเนี่ยส่วนมากเราจะพบความผิดปกติของลิ้นหัวใจ ในขณะที่แมวความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจจะพบมากกว่าครับ สุนัขและแมวที่เป็นโรคหัวใจมักจะพบอาการเหนื่อยง่ายนะครับ หายใจลำบาก หายใจถี่ ในสุนัขบางตัวเนี่ยเราอาจจะพบว่าเขามีอาการเป็นลมได้นะครับ หรือไม่อาจจะมีช่องท้องขยายใหญ่ เนื่องจากว่ามีน้ำสะสมอยู่ในช่องท้อง น้ำในช่องท้องที่มีปริมาณมากๆเนี่ยจะทำให้สุนัขหรือว่าแมวเนี่ยหายใจลำบาก เนื่องจากว่าน้ำที่อยู่ในช่องท้องเนี่ยจะไปดันกระบังลมทำให้หายใจได้ไม่สะดวกครับ โรคหัวใจเป็นโรคที่ต้องทานยาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจะต้อง ได้รับความร่วมมือกับเจ้าของในการให้ยาสัตว์เลี้ยงของท่าน และทำตามคำแนะนำของสัตวแพทย์ที่ได้แนะนำไป โดยทั่วไปแล้วเนี่ย สุนัขที่เริ่มมีอายุเนี่ยเราแนะนำให้นำมาตรวจ เป็นประจำนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเริ่มมีโรคหัวใจ หรือว่าเริ่มมีความผิดปกติของหัวใจหรือยังนะครับ เพื่อที่จะได้ ให้การรักษาได้ทันท่วงที ในบางรายเนี่ยอาจจะต้องมีการจำกัดเรื่องอาหาร เช่นปริมาณเกลือที่รับประทานเข้าไป การออกกำลังกายเนี่ยอาจจะต้องจำกัดในบางกรณี อย่างเช่น ถ้าเป็นใน stage สูงๆแล้วเนี่ยนะครับ อาจจะไม่สามารถที่ออกกำลังกายอย่างหักโหมได้ หลังจากที่เข้ามาในห้องเนี่ยก็จะได้รับการตรวจร่างกายเบื้องต้น เราจะทำการวัดอุณหภูมิ ตรวจฟังเสียงปอด ฟังเสียงหัวใจ แล้วก็ทำการตรวจร่างกายทั่วไปครับ ในรายที่เราสงสัยเนี่ยเราอาจจะใช้เครื่องมือทางการแพทย์ในการช่วยวินิจฉัย เช่น อาจจะส่งเพื่อทำการถ่ายภาพเอ็กซเรย์ช่องอก เพื่อดูขนาดของหัวใจ ดูการเปลี่ยนแปลงในช่องอกรวมถึงเนื้อเยื่อปอดว่ามีความผิดปกติในส่วนใดหรือเปล่า หรือเราอาจจะใช้เครื่องเสียงสะท้อนความถี่สูง เพื่อใช้ตรวจดูโครงสร้างของหัวใจ ทั้งผนังหัวใจนะครับ ดูภายในห้องหัวใจ ดูลิ้นหัวใจ และสามารถดูความผิดปกติอื่นๆที่เกิดขึ้นกับโครงสร้างของหัวใจได้ครับ ในส่วนที่เราสงสัยว่าอาจจะมีความผิดปกติของกระแสไฟฟ้า หรือว่ามีการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ เราจะส่งเพื่อทำการวินิจฉัยโดยใช้เครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ช่วยวินิจฉัยความผิดปกติในการเต้นของหัวใจได้ครับ ในอนาคตคลินิกโรคหัวใจจะย้ายไปที่อาคารใหม่ที่กำลังจะสร้างขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะมีสถานที่ที่ทำให้ทุกท่านได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น พร้อมกับมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยและก็หลากหลาย มีบุคลากรที่ครบครันเพื่อรองรับการให้การบริการตรวจรักษาวินิจฉัย และดูแลสัตว์เลี้ยงที่ท่านรักครับ